สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายโกคอครับ วันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ วันนี้จะมีอยู่ สี่ คู่ สอง มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับ คู่แรกครับเป็น เอฟ เอ ครับเอเวอร์ตันพบกับซันเดอร์แลนด์ครับในเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีครับคู่ต่อมาครับเป็น เอฟ เอ ครับเช่นเดียวเลยครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับบอร์นมัธ เอฟ ซีครับในเวลาสี่ทุ่มตรงครับคู่ต่อมาครับเป็น เอฟ เอ ครับคู่สุดท้ายนะครับท็อตแนมสเปอร์พบกับแอสตันวิลล่าครับในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีครับสุดท้ายนะครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับสตุ๊ตการ์ทครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอล เอฟ เอ ครับระหว่างเอเวอร์ตันพบกับซันเดอร์แลนด์ครับ เอฟ เอ ครับรอบคัดเลือกรอบที่ สาม เป็นการโคจรกลับมาพบกันระหว่างทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านและการมาเยือนของแมวดำซันเดอร์แลนด์ทั้งสองทีมต่างต้องการโลดแล่นอยู่ในเส้นทางลีกสูงสุดของอังกฤษอย่างพรีเมียร์ลีกครับเกมนี้เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันต้องการคว้าชัยชนะเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปในถ้วย เอฟ เอ ครับและเรียกความมั่นใจกลับคืนมาหลังฟอร์มในลีกยังไม่คงเส้นคงวาเช่นเดียวกับซันเดอร์แลนด์ครับที่ต้องการชัยชนะเพื่อโอกาสในการลุ้นแชมป์ถ้วยและเป็นการยกระดับผลงานของทีมในฤดูกาลนี้ครับผลงานการเจอกันนะครับเจอกันทั้งสองทีมวันที่ สาม พฤศจิกายนปี สองสิบห้า ครับโดยทางฝั่งซันเดอร์แลนด์ครับเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมองย้อนกลับไป หก เกมหลังสุดนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยมีสถิติที่ดีกว่าชัดเจนครับโดยเก็บชนะไปได้ สี่ ครั้งเสมอ หนึ่ง และก็แพ้เพียงหนึ่งครับสภาพที่ทางฝั่งเอเวอร์ตันครับเดวิดมอยกุนซือของเอเวอร์ตันเกมนี้ขาดผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับทั้งอิสมาเอดีไออิริยาเกเย่ติดโทษแบนส่วนผู้เล่นบาดเจ็บประกอบไปด้วยเซอร์มันโคแมนคีแนนเดเวอรี่ฮอลจอร์ดเบอร์เวนคาร์ลอสอาการาชเกมนี้ครับว่าทั้งหมดจะมาในสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแดงการใช้งานตัวของเจมส์เดวิดการ์เนอร์กับทีมไอโรเอกัมบูนัมในรุจวังเดไวท์แม็กนิวเมอรินโรไทเลอร์ดิปริงโดยมีเทรโนบารีเป็นกองหน้าตัวเป้าและล่าสองเกมวันนี้ครับสำหรับทีมทางฝั่งซันเดอร์แลนด์ครับเรจิสเลบิสครับกุนซือของซันเดอร์แลนด์เกมนี้เผชิญกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนจำนวนมากมายเช่นกันเลยครับผู้เล่นที่ติดโทษแบนได้แก่โนอาซาดิกิเบอร์ทานตาเร่ฮาบิบดิยาร่าเฮนิโรมันดาวาอาตูมาโชกูเคมดินตราบีครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บมีวิลสันไอซิดอร์แล้วก็อาจิโบลาอาเรเช่ครับทั้งหมดจะมาในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแดงการใช้งานตัวของรุซาเรลเกียเทราดาและก็ดานิเอลนิวในรุจวังไซมอนอารินกราเอนโซเรฟี่คริสริกโดยมีไบรอันบ๊อบบี้เป็นกองหน้าตัวเป้าและล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับเอเวอร์ตันอันดับที่ สิบสอง ครับเกมสุดเอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมล่าสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามสถิติที่น่าสนใจคือไม่ชนะใครมาสองเกมติดเกมในบ้านเนี่ยไม่ชนะใครมาสามเกมฟอร์มโดยรวมถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาเท่าที่ควรครับและต้องการชนะเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาซันเดอร์แลนด์อันดับที่สิบครับในพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดซันเดอร์แลนด์บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดศูนย์ต่อสามครับฟอร์มเกมสุดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หนึ่งสถิติที่สำคัญคือไม่ชนะใครมาห้าเกมและเกมเยือนไม่ชนะใครมาหกเกมติดรับฟอร์มโดยถือว่าค่อนข้างแผ่วลงไปอย่างเห็นได้ชัดในช่วงหลังแนวโน้มเกมในวันนี้ครับในฐานะเจ้าบ้านและต้องการชนะผ่านเข้ารอบในศึก เอฟ เอ ครับน่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ในต้นครับโดยอาศัยความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านและหวังใช้จังหวะจากผู้เล่นแนวรุกอย่างดไวท์แม็กนิวและก็เทียโนบารีเพื่อสร้างสรรค์โอกาสในการทำตัวขณะที่ซันเดอร์แลนด์ที่ฟอร์มยังไม่เข้าที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและ ถูกโดนแบนเป็นจำนวนมากครับโดยเฉพาะเกมเยือนที่ยังไม่สามารถเก็บชนะได้เลยครับในช่วงหลังคาดว่าน่าจะเน้นตั้งรับอย่างรัดกุมอาศัยจังหวะสวนกลับเร็วจากไบอันบรอบบี้อย่างไรก็ตามครับด้วยความมุ่งมั่นและความได้เปรียบจากเอเวอร์ตันรวมถึงปัญหาของซันเดอร์แลนด์ที่ทำให้คาดว่าเอเวอร์ตันน่าจะเป็นฝ่ายเบียดชนะไปได้ที่สุดครับก็ครับเอเวอร์ตันชนะซันเดอร์แลนด์สองต่อหนึ่งครับฟนเขาต่อเอเวอร์ตันครับคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเอฟเอครับนิวคาสเซิลพบกับบอร์นมัธเอฟซีครับฟุตบอลถ้วยเอฟเอครับรอบคัดเลือกรอบที่สามคู่ที่น่าสนใจคือสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเปิดบ้านและการมาเยือนของเดอะเชอรี่บอร์นมัธเอฟซีเกมนี้เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมต้องการสานต่อผลงานที่ดีเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปในบอลถ้วยเก่าแก่ที่สุดของอังกฤษครับการที่ทีมเยือนอย่างบอร์นมัธเอฟซีก็หวังสร้างเซอร์ไพรส์และใช้โอกาสนี้เรียกความมั่นใจกลับคืนมาหลังฟอร์มในลีกยังไม่คงเส้นคงวาผลงานการเจอกันนะครับเจอกันทั้งสองทีมในรายการพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนกันยายนปี สองสิบห้าครับจบลงด้วยผลเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ที่บ้านของบอร์นมัธเอฟซีโดยภาพรวมจากการหกเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่สามารถชนะบอร์นมัธได้เลยครับโดยเสมอสี่แพ้สองสวัสดีฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเกมนี้เนี่ยจะไม่มีตัวของวิลเลียมโอโซล่าแดนเบิร์นฟาเบียนแชร์เอมิลคราฟแอนโทนีลังกาจาเมลราโชจาคอบเมอร์ฟี่ครับที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาในบทสี่ต่อสาม สามครับในงานใช้งานตัวของเจคอบแรมซี่ซานโดโทนารีและก็บูโน่กิมาเรสแล้วจะวางฮาร์บี้บราวน์ยูอันวิซ่าแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนไลล่าสองเกมวันนี้ครับสวัสดีฝั่งบอลเอฟซีครับอันโตนิโอเอลาล่ากุนซือของบอลเอฟซีเกมนี้มีตัวของเปเป้ซาที่โทษแบนครับที่ผู้เล่นบาดเจ็บประกอบไปด้วยโดมินิกโซลังเก้วิลเลียมเดนิสไรอันคริสตี้ไทเลอร์อดัมเบนโคดแล้วก็จาตินไคเวิร์ดแล้วก็มาไตอาคินบอมบีครับทั้งหมดจะมาโนสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของเจมี่บรูคอีไลจูเนียร์ครูปีมาคัสโทเวเนียแล้วก็เอวานิลซอนเป็นกองหน้าตัวเป้าไล่ล่าสองเกมวันนี้ครับฟอร์มล่าสุดนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่หกเกมล่าสุดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะลีดยูไนเต็ดได้อย่างสนุกสุดมันสี่ต่อสามครับฟอร์มเกมสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งไม่ชนะใครมาสามเกมทั้งสองยิมยิงประตูได้เจ็ดเกมอย่างสิบเกมฟอร์มถือว่ายอดเยี่ยมกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจครับบอร์นมัธเอฟซีอันดับที่สิบห้าครับเกมล่าสุดบอร์นมัธเอฟซีเปิดบ้านเฉือนชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์สามต่อสองครับฟอร์มเกมสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองเกมของบอร์นมัธมักมีสกอร์เกิดขึ้นสูงมากเลยครับโดยทั้งสองทีมยิงประตูได้หกเกมติดต่อกันยิงประตูได้หกเกมติดเสียประตูมาหกเกมติดฟอร์มโดยรวมถือว่ายังไม่คงเส้นคงวามีจุดอ่อนที่ต้องปรับมากเลยครับโดยเฉพาะเกมรับในเกมเยือนแนวโน้มเกมตรงนี้ครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยต้องการรักษาโมเมนตัมที่ดีเพื่อหวังลุ้นบอลถ้วยลุ้นถ้วยแชมป์ครับโดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งเกมรุกพวกเขาเนี่ยกำลังทำผลงานได้อย่างดุดันครับเกมนี้ครับว่าเดินหน้าเปิดเกมบุกเข้าใส่แต่ต้นเกมฮะที่บอร์นมัธเอฟซีเนี่ยแม้จะมีเกมล่าสุดที่เก็บชัยชนะมาได้แต่ฟอร์มเกมเยือนยังคงเป็นปัญหาอย่างน่าเป็นห่วงครับเกมรับมีปัญหาเสียประตูง่ายครับแม้จะมีแนวรุกที่สามารถทำประตูได้แต่การขาดผู้เล่นคนสำคัญอย่างโดมินิกโซลันเก้ครับส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการจบสกอร์เกมนี้ครับว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับได้เปรียบในเรื่องฟอร์มการเล่นและในบ้านและขุมกำลังที่ดูเหนือกว่าครับก็ได้ครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะบอร์นมัธเอฟซีสามต่อหนึ่งครับส่งต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเอฟเอครับเช่นเดียวเลยครับระหว่างท็อตแนมสเปอร์พบกับแอสตันวิลล่าครับท็อตแนมสเปอร์ต้องการทำศึกหนักในรายการเอฟเอครับรอบที่สามการกลับมาเยือนของแอสตันวิลล่าเกมนี้อย่างสเปอร์ต้องการชนะเพื่อเรียกความมั่นใจและผ่านเข้ารอบถัดไปครับขณะที่ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่ากำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในลีกก็จะมุ่งมั่นเก็บชัยชนะใน รายการบอลถ้วยเช่นกัน ผลงานการเจอกันนั้นเจอกันทั้งสองทีมแอสตันวิลล่าบุกมาเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งครับในรายการพรีเมียร์ลีกฟอร์มเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะสองแพ้สี่โดยเฉพาะสามเกมหลังสุดพบกันสเปอร์แพ้รวดให้กับแอสตันวิลล่าเลยครับส่วนที่ฝั่งท็อตแนมสเปอร์ครับโทมัสแฟรงก์กุนซือของท็อตแนมฮอตสเปอร์เกมนี้เนี่ยไม่มีตัวของเจมส์แมดดิสันอีฟบิชูมาเดยันเคเรสคูริเชฟสกี้เอียโนมาเดซินีอูโดกีปาเปซาที่มีการบาดเจ็บอยู่อย่างไรก็ตามครับทั้งหมดจะมาในบทสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแดนกลางใช้งานตัวของโจอัลปริญญาและก็โรดิโกเบนตันกูแนวรุกจะวางชาวิชิมอนมาติสเตลลูคัสเบิร์กวอลแล้วก็ริชาร์ดวิสันเดอแอนเดรสและสองเกมวันนี้ครับส่วนที่ฝั่งแอสตันวิลล่าครับอุไนเอเมรี่กุนซือของแอสตันวิลล่าเกมนี้เนี่ยไม่มีเอวานเกรซองที่ติดโทษแบนรวมไปถึงร็อกเบรกกี้ไทโรนมิงส์เปาตอเลสที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแดนกลางใช้งานตัวของโยรีเตเลมองราแมโบกาดเน้นชวังจอห์นแม็กกินเอเวเรโนบวนเดียมอร์แกนโรเจอร์แล้วก็ออลลี่วัตกินและล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับตอนนั้นสเปอร์อันดับที่สิบสี่เกมล่าสุดสเปอร์บุกไปแพ้บอร์นมัธ เอฟ ซี สองต่อสามครับฟอร์มเกมสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามไม่ชนะใครมาสามเกมติดเกมในบ้านไม่ชนะใครมาสองเกมฟอร์มถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาน่าเป็นห่วงมากครับแอสตันวิลล่าอันดับที่สามครับเกมสุดแอสตันวิลล่าบุกไปเสมอกับคริสตัลพาเลซศูนย์ต่อศูนย์ครับฟอร์มเกมสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมเยือนล่าสุดแม้จะเสมอแต่ภาพรวมยังคงยอดเยี่ยมชนะแปดเกมสิบเกมหลังสุดฟอร์มโดยรวมถือว่ายังแข็งแกร่งและมีลุ้นทุกรายการแนวโน้มเกมในวันนี้ครับท็อตแนมสเปอร์ต้องการชนะในเกมบอลถ้วยเพื่อเรียกขวัญกำลังใจกลับคืนมาจากฟอร์มในลีกที่ยังไม่สู้ดีนะครับพวกเขามีเกมรุกและเกมรับที่เสียตัวง่ายเกมรุกที่ยังไม่เฉียบคมเท่าที่ควรครับขณะที่แอสตันวิลล่าครับกำลังอยู่ในช่วงที่ยอดเยี่ยมมากแม้จะต้องเล่นเป็นทีมเยือนแต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาเกมรุกที่หลากหลายทำให้พวกเขามีโอกาสที่บุกมาสร้างความลำบากให้กับเจ้าบ้านได้ครับเกมนี้เขาว่าแอสตันวิลล่านี่เป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าใส่และมีประสิทธิภาพมากกว่าท็อตแนมสเปอร์ที่ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอครับโอกาสที่แอสตันวิลล่าจะบุกมาเก็บชนะได้มีสูงมากก็แล้วครับท็อตแนมสเปอร์แพ้แอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อสองครับแล้วก็ต่อแอสตันวิลล่าครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับสตุ๊ตการ์ทครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันสัปดาห์ที่สิบหกนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมอันดับที่สามของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตุ๊ตการ์ททีมอันดับที่หกเกมนี้เจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับต้องการชนะเพื่อรักษาตำแหน่งในกลุ่มหัวตารางและยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ขณะที่ทีมเยือนอย่างสตุ๊ตการ์ทก็หวังมาเก็บสามแต้มเพื่อยึดพื้นที่ฟุตบอลยุโรปและขยับอันดับให้สูงขึ้นครับผลงานการเจอกันนะครับเจอกันทั้งสองทีมในศึกบุนเดสลีกาเมื่อเดือนมีนาคมปีสองพันห้าเลยครับเป็นทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบุกเอาชนะสตุ๊ตการ์ทได้อย่างดุเดือดด้วยสกอร์สี่ต่อสามครับฟอร์มเกมหลังสุดรวมทุกรายการไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังคงทำผลงานได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนโดยไม่เคยแพ้กับสตุ๊ตการ์ทชนะไปสองจบลงด้วยผลเสมอสี่เกมครับส่วนที่ฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับคาเปอร์ฮูมันกุนซือของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเกมนี้มีตัวของยานดิโอมองเด้ครับที่ติดโทษแบนอยู่ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับได้แก่โบเต้บากูฟอร์ซานอัลซานเฮนริกเอลซาเดลบิเชียบูอันโตนิโอเซเลนูซาวิโก้เกเบลเควินพลัมโบ โรมาโรโคเซ ติโมเวเนอร์ อัมดูฮวยนา เอเซเกียว บัลบูซี วิลลี่ ออฟแบนครับ แล้วก็โยฮัน ปากโยโกครับ ทั้งหมดจะมาเราสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับแดนกลางใช้งานตัวของอเล็กกิมันโด โรเบิร์ต แอนดริช อเล็กกาเซีย แล้วก็อาร์เธอร์ครับ ส่วนแนวรุกจะวางบริชทิวมัน โยนัส ฮอปแมนซัมซุนพาจิกชีเป็นกองหน้าตัวเป้าไล่ล่าสกอร์เกมในวันนี้ครับสวัสดีฝั่งสตุ๊ตการ์ดครับ เซบาสเตียนเฮอร์เนสกุนซือของสตุ๊ตการ์ดเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานของบิลลานเอลคันนูส คริสเตียน มิเชล โคฟาเน่ อิบราฮิม มาชา เอริส เบนเซกี ที่โทษแบนขณะมีผู้เล่นบาดเจ็บประกอบไปด้วยแดนอักเซล สกดู ลูคากาเกส เตียโก โทมัส อามิน อัลดากิฟ ลาซาโยวานโนวิช ฟินเยล สเตฟาน ดอราซายา จัสติน ดรีน แล้วก็เอมาดิน เดเมโรวิช ทั้งหมดจะมาโนสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแดนการใช้งานตัวของอังเจโล สติลเลอร์ อัตคาร คาราซอแนวจะวางเจมี่ เรเวริง นิโคลัส นาตรี และก็คริสเตียน ฟูริช โดยมีเดนิช อุนดาวเป็นกองหน้าตัวรับเป้าและสองเกมวันนี้ครับฟอร์สุดครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอันดับที่สามเกมสุดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบุกไปชนะเอเบเรซิกสามต่อหนึ่งครับในศึกบุนเดสลีกาฟอร์มเกมสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองพวกเขากลับมาชนะสองเกมติดยิมตัวได้สามเกมฟอร์มถือว่ามีฟอร์มที่แข็งแกร่งและน่ากลัวครับสตุ๊ตการ์ดที่หกครับเกมสุดสตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านชนะลูเซินสามต่อสองครับในศึกกระชับมิตรฟอร์มเกมสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งพวกเขาทำงานได้ดีในเกมเยือนครับโดยชนะมาสองเกมติดและชนะมาสามเกมสี่เกมสุดฟอร์มโดยถือว่าแสดงศักยภาพในการทำประตูที่ดีเยี่ยมมากแนวโน้มเกมนี้ครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต้องการสามแต้มเพื่อขยับอันดับให้ขึ้นไปครับและรักษาโอกาสในการลุ้นแชมป์เกมนี้พวกเขาเป็นเกมที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษครับขณะที่สตุ๊ตการ์ดแม้จะทำผลงานได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเกมเยือนแต่สี่การเจอกันที่ผ่านมายังเป็นรองเลเวอร์คูเซ่นอยู่ครับเกมนี้ครับว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยต้องการรักษาตำแหน่งจ่าฝูงน่าจะเน้นการครองเกมบุกเข้าใส่และใช้ความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านส่วนสตุ๊ตการ์ดครับคงเน้นตั้งรับอย่างรัดกุมรอหาจังหวะสวนกลับเร็วครับแต่ด้วยความเฉียบคมในแนวรุกอย่างเลเวอร์คูเซ่นโดยมีแพทริกชิกแล้วก็โยนัสฮอปแมนเป็นตัวทีเด็ดโอกาสที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะไปจะมีสิทธิ์คว้าชนะมีสูงมากครับก็ได้ครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะสตุ๊ตการ์ดสามต่อหนึ่งครับฟันธงครับต่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ